สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สิพาพี่น้องมายามเบ็ด ยามเบ็ด ใส่เบ็ดไป7หลัง ใส่
มีติ่งบ่
เฮ้ย ฟุก หลังอันโตเสียเว้ย
ยังบ่ทันเสีย
มันอยู่อยู่บ่
อยู่ เอ้า
ถือ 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 ปลาดุก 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 ใหญ่วะ อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้โห ใหญ่เติบอยู่ เฮ้ย มาพี่ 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 นี่หลุด โอ้ ใหญ่เติบอยู่
อร่อยลูก เอา ติดขอบปากมัน นี่
ไม่ออก ไม่ออก โอ้
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
ออก ออก ดุกใหญ่ครับ ดุกใหญ่ โอ้โห
ไข่
โอ้โห เอางี้ดีวะ เปิด โอ้โห
ของเขา
ใส่เบ็ด7หลังครับพี่น้อง มาถือว่าทำไมมาถือไว้
น้องเขายัง ปติ่งตัวเดียววะ
เปิดเดี๋ยววะ โอ้ เกือบโล ไข่เยอะเต็มท้อง
เห็นบ่
เออ เนี่ย เปิด นี่จับสีมัน
ใหญ่
เห็นบ่
ตาบอดเลย เหงี่ยงมันใหญ่
เฮีย เอางั้น เออ นึกออก เรียบร้อย
แต้มใหญ่
นี่แต้มใหญ่ๆ ตุกนา
ใช่เขียด เขียดหน่อยบ่ นี่
ใช่เขียดด้วยนะ
พอมันสิได้ปลาดุก ตัวยาวๆเลย ให้หัวนี่ค่ะ
ใส่เบ็ดในสาครับพี่น้อง